เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียม ไปยังสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ AM 612 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุมกขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์และสถานีวิทยุมกสงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life เสนอรายการ เกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลานปราจีนบุรี
บูสโคปแตกได้มาตรฐานระดับโลก
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนค่ะ พบกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ วันนี้รายการของเราจะนำเสนอเรื่องราวของงานด้านอาสาค่ะ ที่เป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือแรงงาน ในภาคการเกษตรและภาคอุตสาหกรรม ในการเสริมสร้างทักษะความสามารถทั้งแรงงานไทยและต่างด้าว เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้ได้คุณภาพและมาตรฐานระดับสากลค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ที่เดอะเวโรนาแอททับลานจังหวัดปราจีนบุรี โดยคุณมาโนชวีรกุลที่ปรึกษาศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกร มูลนิธิ Miracle of Life ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การพัฒนาศักยภาพ และยกระดับฝีมือแรงงานอาเซียนที่มีคุณภาพ เข้าสู่สถานประกอบการ มุ่งเน้นการจัดการด้านทักษะแรงงานอาเซียนที่มีคุณภาพ เพื่อนำไปสู่ทิศทางการผลิต และพัฒนาแรงงานอาเซียนคุณภาพตามความต้องการของภาคอุตสาหกรรมสู่เศรษฐกิจไทยแลนด์ 4.0
สถาบันการศึกษาโดยเฉพาะ อาชีวศึกษาทั่วประเทศนะครับร่วมกับทางบริษัท Top Shop Agency ซึ่งเป็นบริษัทที่นำเข้าแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพม่ากัมพูชาหรือลาวนะครับเพื่อเอามาทดแทนแรงงานในประเทศไทยที่ขาดแคลนแต่แรงงานที่เรานำเข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่มี skill ในเรื่องของการทำงานทางสถาบันการศึกษาโดยทางอาชีวศึกษาที่เราได้ลงนาม MOU ด้วยเนี่ย ก็พร้อมที่จะเป็นสถานที่ฝึกอบรม แล้วก็ฝึก skill ให้กับแรงงานนะครับให้มีฝีมือมากขึ้นหรือแม้กระทั่งแรงงานไทยนะครับที่อยากจะเปลี่ยนอาชีพนะครับจากทำเกษตรกรรมหรืออะไรแต่ไม่เคยเข้าสู่แรงงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงแรมที่พักหรือร้านอาหารหรือสถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆแม้กระทั่งโรงงานบางประเภทที่สามารถที่จะรับผู้จบใหม่หรือผู้สูงอายุเราคงจะเลือกให้เหมาะสมกับตัวแรงงานนั้นๆนะครับว่าจะส่งไปในสถานประกอบการประเภทใดชนิดใดนะครับซึ่งขึ้นอยู่กับความต้องการ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางเราจะเป็นสื่อกลางให้กับทาง ผู้ประกอบการแล้วก็ทางสถาบันการศึกษา ให้เข้ามาร่วมกันโดยที่เราเนี่ยอาจจะเป็น เรื่องของการที่เรานำแรงงานเข้ามาหรือแรงงานในประเทศไทยเนี่ยแล้วก็เข้าไปฝึกอบรม จากสถาบันการศึกษาแล้วก็ส่งมาให้ผู้ประกอบการซึ่งเชื่อว่ามันเป็นหนทางที่จะลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกอบการและสามารถ นำแรงงานไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะนั่นคือเป็นหัวใจหลักของการที่เราลงนามความตกลงในวันนี้นะครับ
ช่วงหน้าไปติดตามหลักสูตรอบรมระยะสั้นให้แรงงานอาเซียน มุ่งเน้นการฝึกอบรมและนำไปสอนปฏิบัติจริง ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ สัมผัสบรรยากาศสุดโรแมนติก และชมสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกสไตล์อิตาลีด้วยแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลี ต้นกำเนิดนวนิยายโรมิโอแอนด์จูเลียตอันเลื่องชื่อของโลก ต้นกำเนิดดินแดนแห่งรักในเมืองไทยเดอะเวโรนาแอททับลานอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี เที่ยวเมืองไทยก็เหมือนได้ไปอิตาลี เดอะเวโรนาแอททับลาน ดินแดนแห่งรัก อาณาจักรแห่งการพักผ่อน
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ปุ๋ยมรกตเม็ดสีเขียวดีนักเชียวลูกดกโตไว ฝากไว้ในใจคุณปุ๋ยรุ่งอรุณชื่อนี้จำไว้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือคำตอบของ
ปุ๋ยรุ่งอรุณดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคน
ในวันที่สถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด -19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
พันธุ์ไทยคอฟฟี่ซึ่งกำลังมีนโยบายที่อยากจะใช้ความเป็นไทยในการขับเคลื่อนสินค้าและบริการของคนไทย
ได้รับความร่วมมือกับทางกาแฟพันธุ์ไทยมาร่วมกันช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนก็เลยเป็นที่มาของความร่วมมือกันตรงนี้
PT อยากจะให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขนะครับเราก็เลยมาเปิดร้านที่นี่แล้วก็ที่พันธุ์ไทยเนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ สินค้าเกษตรนะครับในจังหวัดนครปฐมแล้วก็ในจังหวัดใกล้เคียงก็จะมาจำหน่ายในร้านกาแฟพันธุ์ไทย เรามีคล้ายๆร้านสะดวกซื้อคือ Max Mart เนี่ยครับก็จะเป็นจุดที่กระจายสินค้าเนี่ยครับของเกษตรกร เข้าไปใน ตัว เครือข่ายของ PT จริงๆวันนี้นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น นะครับแต่ว่าจริงๆตัวสถานีบริการเราเนี่ยกรณีที่เรามีการโครงการที่ช่วยเหลือกับเกษตรกรเนี่ยอย่างเราร่วมมือกับทางกรมการค้าภายในกรณีที่พอหน้าเกษตรที่หน้าผลผลิตออกเนี่ยถ้าเกิดมีการล้นตลาดเราก็จะมีหน้าที่เข้ามาแอบสอบเรารับ สินค้าจากเกษตรแล้วก็มาให้กับคนที่มาใช้รถใช้ถนนผมเชื่อว่าเป็นก้าวแรกนะครับที่เราจะ เริ่มเข้ามาช่วยเกษตรกรผมก็คิดว่าเราคงจะทำยังไงกันที่สิ่งที่เราคิดว่าทำยังไงให้เกษตรกร อยู่ดีมีสุขมันก็จะเกิดขึ้นได้เร็วขึ้น
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคนปุ๋ยรุ่งอรุณ
ในวันที่สถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด -19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลานปราจีนบุรี
บูสโคปแตกได้มาตรฐานระดับโลก
ดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด การขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในยุค 4.0 นี้นะคะ ย่อมต้องการแรงงานที่มีทักษะสูงเพิ่มมากขึ้น แล้วเราจะทำอย่างไรคะ ใช้วิธีการอบรมในรูปแบบไหนได้บ้าง ไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ โดยมีวิทยาลัยเทคนิคนครอุบลราชธานี วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสระแก้ว วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธร วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต ร่วมพัฒนาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น เพื่อพัฒนาแรงงานอาเซียนที่ต้องการทักษะวิชาชีพ เพื่อมาตรฐานแรงงานสากล ภายใต้นโยบายแรงงานคุณภาพอาชีวศึกษาสู่เศรษฐกิจ มุ่งเน้นการฝึกอบรมและสอนปฏิบัติจริง เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงานในภาคอุตสาหกรรม ทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพ
ในส่วนภารกิจของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานปราจีนบุรีเนี่ยภายใต้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเรามีภารกิจ ขั้นต้นเนี่ยก็คือในการฝึกอบรมแรงงานใหม่ที่จะเข้าสู่สถานประกอบการ ซึ่งเราเรียกว่าหลักสูตรฝึกเตรียมเข้าทำงาน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ฝึกให้กับประชาชนทั่วไปนะครับที่สนใจประกอบอาชีพ เช่น ช่างเดินสายไฟฟ้าภายในอาคาร ช่างติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ช่างเชื่อม เรามีระยะฝึกอบรมเนี่ยโดยใช้เวลาฝึกเนี่ยทั้งหมด 2 เดือน แล้วก็เราส่งฝึกงานในสถานประกอบการอีก 1 เดือนนะครับ ส่วนโครงการที่2เนี่ยเป็นการฝึกให้กับแรงงานที่ทำงานอยู่แล้ว เราเรียกว่าเป็นการ upskill แรงงานที่อยู่ในสถานประกอบกิจการ เพราะว่าเนื่องจากว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ เทคโนโลยีมันเปลี่ยน เครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานมันเปลี่ยนเนี่ยเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้ต้องพัฒนาทักษะเพิ่มเติม เราเรียกว่าหลักสูตรยกระดับฝีมือแรงงาน ในส่วนแรงงานท้องถิ่นนะครับ หรือที่เราเรียกว่าแรงงานนอกระบบเนี่ยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาทักษะอาชีพให้ในระยะสั้น ซึ่งเขาสามารถที่จะฝึกเสร็จแล้วไปประกอบอาชีพได้ เช่น ถ้าเขาเพาะปลูกอยู่ เราก็ไปส่งเสริมในเรื่องของเทคโนโลยีที่ในการรดน้ำอัตโนมัติ หรือใช้พลังงานทดแทนเช่นโซลาร์เซลล์ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง ในส่วนถัดมาก็คือการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ผู้ที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยเราต้องมีการทดสอบมาตรฐานของตัวเองว่าเราอยู่ในมาตรฐานสากลหรือไม่นะครับ เมื่อเราทดสอบเสร็จนะครับ ผ่านการทดสอบเนี่ย มาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยกำหนดอัตราค่าจ้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งสูงกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในขณะนี้เนี่ยเรามีอัตราค่าจ้างเช่นช่างเดินสายไฟฟ้าภายในอาคารเนี่ยเมื่อผ่านการทดสอบเนี่ยสามารถได้รับค่าจ้างเนี่ยวันละไม่น้อยกว่า400 บาทซึ่งอัตราค่าจ้างตอนนี้ตามมาตรฐานเนี่ยสูงสุดถึงวันละ900 บาทนะครับอันนั้นก็อีกภารกิจหนึ่งส่วนภารกิจอีกภารกิจหนึ่งก็คือสาขาที่เป็นอันตรายต่อสาธารณะเช่นเดินสายไฟฟ้าภายในอาคารเนี่ยช่างที่ประกอบอาชีพเนี่ยต้องมาประเมินความรู้ความสามารถเพื่อขอ ลายเส้นออกไปไม่ถ้าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยท่านไม่สามารถประกอบอาชีพได้เพราะขึ้นอยู่กับความปลอดภัยของอาคาร บ้านเรือนนะครับในส่วนของสถานประกอบกิจการนะครับที่ มีลูกจ้างตั้งแต่100 คนขึ้นไปเนี่ยเรามีพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน 2545 เนี่ยให้สถานประกอบการเนี่ยพัฒนาลูกจ้างเองเนี่ยไม่น้อยกว่า50% ของลูกจ้างทั้งหมดที่อยู่ในสถานประกอบการในแรงงานที่ส่งเข้ามาพัฒนาฝีมือแรงงานเสร็จแล้วเนี่ยสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้เนี่ย2 เท่านะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแรงจูงใจให้สถานประกอบการเนี่ยส่งพนักงานพัฒนาลูกจ้างของตนเองโดยเฉพาะแรงงานต่างด้าวตรงนี้นะครับที่เรามาร่วมมือแล้วก็ในกรมของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเองเนี่ยเรามีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนานาชาติซึ่งตั้งอยู่ที่ จังหวัดเชียงรายอำเภอเชียงแสนเป็นภารกิจในการพัฒนาลูกจ้างที่เป็นแรงงานต่างด้าวในอาเซียนทั้งหมดก็สามารถใช้บริการ ในส่วนนั้นในการพัฒนาลูกจ้างได้ครับผม
ทางจังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็ได้มีการนำเข้าแรงงานต่างด้าวนะครับตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อเข้ามาพัฒนาเศรษฐกิจให้กับประเทศในวันนี้นะครับก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่ได้มาร่วมลงนามความร่วมมือในการพัฒนา ฝึกอาชีพให้กับคนไทยและแรงงานต่างด้าวลงนามความร่วมมือนี้ก็จะดำเนินการที่จะฝึกทักษะให้กับแรงงานต่างด้าวและคนไทยนะครับก็ถือว่าจะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้เป็นไปก้าวไปผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมาครับ
ช่วงหน้าไปติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยกันค่ะ
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ปุ๋ยมรกตเม็ดสีเขียวดีนักเชียวลูกดกโตไว ฝากไว้ในใจคุณ ปุ๋ยรุ่งอรุณชื่อนี้จำไว้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือคำตอบของ
ปุ๋ยรุ่งอรุณดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคน
ในวันที่สถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด -19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ในวันที่สถานการณ์โควิด -19 กำลังระบาด เราทุกคนต้องป้องกันตัวเองก่อนโควิด -19 ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สามารถตรวจเองได้ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
Live an excellent life.
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลานปราจีนบุรี
บูสคอตแตกได้มาตรฐานระดับโลก
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
บริษัท MP Group ประเทศไทยจำกัด คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมประเทศไทยถึงมีแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานกันเป็นจำนวนมาก ไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ในช่วงเกือบ 20 ปีที่ผ่านมาจำนวนการจ้างงานแรงงานต่างด้าวปรับสูงขึ้นมาก หากพิจารณาการพึ่งพาแรงงานต่างด้าวของไทยกับประเทศอื่น ๆ พบว่าประเทศไทยถือเป็นประเทศที่มีการไหลเข้าของแรงงานต่างด้าวอยู่ในระดับที่สูงนะคะ และถือเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มประเทศอาเซียน โดยแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในไทย ส่วนใหญ่จะได้รับค่าจ้างเท่ากับค่าจ้างขั้นต่ำซึ่งยังคงสูงกว่าค่าจ้างขั้นต่ำของประเทศเพื่อนบ้าน ประมาณ 3 เท่าตัวเลยล่ะค่ะ
ในส่วนของจังหวัดปราจีนบุรีเองนะคะ ถ้าดูเทียบกับในภาค ความต้องการจ้างแรงงานปัจจุบันนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีแนวโน้มการจ้างงานเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ แล้วก็ทุกเดือนด้วยค่ะ จากเดือนที่ผ่านมานะคะ แรงงานเราเพิ่มขึ้นประมาณ 200 คน แล้วก็จากการลงทะเบียนตามมติคณะรัฐมนตรีต่างๆเนี่ยก็มีจำนวนค่อนข้างเยอะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการจ้างงานของจังหวัดปราจีนบุรีนะคะนายจ้างเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็แรงงานส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในภาคการนำเข้าหรือแรงงานนำเข้าตามระบบ MOU มากกว่าตามมติคณะรัฐมนตรีค่ะ ซึ่งจากการสำรวจนะคะแล้วก็สอบถามจากนายจ้างปัจจุบันเนี่ยแรงงานในจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ส่วนใหญ่นะคะมาทำงานในสถานประกอบการ ซึ่งเป็นภาคอุตสาหกรรม เช่นการผลิต เหล็กนะคะ อุตสาหกรรมอาหาร แล้วก็อุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มนะคะ ฐานการผลิตของปราจีนบุรีเนี่ยค่อนข้างเป็นอุตสาหกรรมใหญ่บางโรงงานเนี่ยมีการจ้างแรงงานถึง 300 ถึง 400 คนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปัญหาที่เกิดที่เราพบนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยแรงงานเนี่ยยังไม่ค่อยรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของบ้านเราเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เนี่ยโครงการนี้ที่เราได้ร่วมกับภาคเอกชนนะคะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการที่ดีที่เราจะ นำแรงงานต่างด้าวที่มีคุณภาพเข้ามาพัฒนาจังหวัดปราจีนบุรีของเรานะคะ นอกจากนี้จะทำให้เขาได้รู้ขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็กฎหมายบ้านเรานะคะ เพื่อจะให้เป็นแรงงานที่มีคุณภาพ แล้วก็ไม่เป็นภาระให้กับจังหวัดปราจีนบุรีของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางบริษัทท็อปจ็อบนะครับที่ได้มีการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาฝีมือแรงงานให้กับกลุ่มคนที่จะเข้ามาทำงานนะครับถือได้ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับคนที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานของไทยนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดปราจีนบุรีเราเองนะครับยังต้องการอาศัยกำลังแรงงานของประเทศเพื่อนบ้านอีกมากนะครับซึ่งจะมาเติมเต็มเรื่องการทำงานต่างๆการจะทำงานได้ดีก็ต้องมีความพร้อมในการทำงานมีความสามารถตรงตามที่บริษัทต้องการนะครับเราก็จะมีการเตรียมความพร้อมให้แก่เขาคนเหล่านั้นนะครับที่สำคัญพอมาทำงานแล้วเนี่ยการเป็นอยู่ที่พักอาศัยสวัสดิการต่างๆค่าจ้างต่างๆนะครับจะเป็นอะไรยังไงบ้างก็จะได้สอดแทรกให้ความรู้แก่ผู้ที่เข้ามาทำงานเหล่านั้นนะครับซึ่งจะถือเป็นนิมิตหมายอันดีที่เขาจะได้รับทราบและมีความรู้สามารถดำเนินการทำงานให้มีความปลอดภัยในการทำงาน และก็เป็นกำลังสำคัญในการผลิต สินค้าต่างๆให้กับสถานประกอบกิจการของจังหวัดปราจีนบุรีเราต่อไปครับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับก็มีบทบาทที่สำคัญในการคุ้มครองและดูแลการทำงานของคนที่ทำงานนะครับเราคุ้มครองเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ที่เกี่ยวกับเป็นตัวเงินนะครับเช่นค่าจ้างค่าล่วงเวลาเกี่ยวกับเวลาการพักผ่อนนะครับการหยุดพักรวมถึงการวันลาพักร้อนต่างๆนะครับส่วนที่ไม่เป็นตัวเงินอย่างที่เราพบเห็นกันก็อย่างเช่นเป็นพวกรถรับส่งสวัสดิการเสื้อผ้านะครับที่พักต่างๆนะครับซึ่งเหล่านี้จำเป็นต่อการดำรงชีพของผู้ใช้แรงงานนะครับสำนักงานคุ้มครองแรงงานก็จะเป็นตัวกลางประสานในการพูดคุยรวมถึงดูแลสิทธิประโยชน์ต่างๆว่าจะได้จัดให้เขาได้ตรงตามความต้องการนะครับรวมถึงถ้ามีปัญหาระหว่างกันขึ้นมาเนี่ยเราก็จะประสานให้ได้คุยประโยชน์เพื่อจะแลกเปลี่ยนสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พึงมีพึงได้ต่อกันตามกฎหมายรวมถึงที่จะเพิ่มเติมต่อกันระหว่างกันจากการที่ลงนามไปนะครับก็เชื่อว่าจะนำไปต่อยอดแล้วก็จะได้พัฒนาเสริมความรู้ให้กับทางน้องๆที่จะเข้ามาทำงานนะครับน้องๆจากประเทศเพื่อนบ้านก็จะได้มีองค์ความรู้นะครับว่าตัวเองจะไปทำงานอะไรมีคู่มือการทำงานอย่างไรนะครับการต้องศึกษาวิธีการทำงานทำตามคู่มือนะครับเพื่อจะได้เกิดความปลอดภัยในการทำงานครับ
วันนี้ในนามของสำนักงานประกันสังคมเนี่ยเราจะสะท้อนปัญหา จากของแรงงานต่างด้าวเลย คือแรงงานต่างด้าวเนี่ยจริงๆเข้ามาอยู่บ้านเราเนี่ยต้องการงานทำต้องการค่าจ้างในการดำรงชีพแล้วก็ส่งเสียเลี้ยงดูกลับไปบ้าน แต่เขาไม่ทราบสิทธิ์หรอกค่ะ ว่าการที่เขามาเป็นแรงงานในประเทศไทย ต้องเข้าระบบประกันสังคมภาคบังคับของรัฐบาลเนี่ยเขาได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง เพราะฉะนั้น เราพบว่าแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้นะคะบางทีมีการกลับบ้าน หรือโยกไปที่อื่น สถานประกอบการอื่นนะคะ ก็ มีความไม่ต่อเนื่องในเรื่องของการสะสมเงิน อย่างที่เราเรียกกันว่าเงินชราภาพ เงินชราภาพจำนวนมากเลยนะคะ ที่ เราพร้อมที่จะจ่ายเมื่ออายุ 55 เป็นเกรดเดียวกับคนไทยเลยนะคะ 55 ปีสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนเนี่ยเราตามแรงงานต่างด้าวไม่เจอ เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านมีโอกาสที่จะได้เทรนนิ่งของแรงงานต่างด้าวเนี่ยอย่างน้อยอยากจะให้เอาเรื่องเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้รับนอกจากค่าจ้าง นอกจากกฎหมายแรงงานเนี่ย ของประกันสังคมที่เขาจะต้องจ่ายเงินสมทบเหมือนคนไทยเนี่ยนะคะ เข้าบรรจุในหลักสูตรบ้าง อย่างน้อยในเบื้องต้นนะคะ ให้เขาทราบว่าเขาจะได้อะไร เมื่อมันเกิดเหตุอย่างนั้นอย่างนั้นกับเขา เขาจะได้รู้สึกว่า เอ๊ะ เขาเคยได้ยินเรื่องนี้ อย่างไรนะคะ แล้วก็เขาอาจจะต้องไปหาความรู้ต่อ อาจจะเป็นทางฝ่ายบุคคลของบริษัทนะคะ แต่ในเบื้องต้นเลยอยากจะให้ทราบนะคะ อย่างกว้างๆก็ยังดีนะคะ ว่าเขาจะได้อะไรจากการทำงานอยู่ในประเทศไทยบ้างค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็เป็นความยินดีอย่างยิ่งนะครับถ้าที่บริษัทของท็อปจ็อบได้ร่วมมาทำ MOU กับวิทยาลัยของการอาชีพนะฮะ ซึ่งก็ร่วมโดยภาคเอกชน และก็ภาครัฐในพัฒนาฝีมือแรงงาน และการสวัสดิการคุ้มครองแรงงานเข้ามาร่วมทำ MOU กับบริษัทด้วยครับ นะครับ ซึ่งบริษัทท็อปจ็อบเนี่ยมองเห็นถึงเป้าหมายของประเทศชาติด้วยครับระดับแรกเรื่องแรงงานที่เราขาดแคลนการขาดแคลนแรงงานแล้วก็เราต้องการมีแรงงานที่เป็นแรงงานฝีมือแรงงานฝีมือแรงงาน ถ้าเรามีแรงงานฝีมือ เราจะต้องพัฒนาในเรื่องด้านใดบ้างนะฮะหนึ่งถ้าในเรื่องของ skill แล้วก็การ upskill ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะ มันต้องสร้างการพื้นฐานมาก่อน ในเรื่องของการ training need เนี่ยเป็นหลักปัจจัยสำคัญนะครับ หรือเป็นระบบของ e-learning หรือการเรียนรู้นะต่างด้าวหรือว่าคนไทยนะฮะเราต้องมีความ การเรียนรู้ไปในเรื่องของเชิงของการพัฒนาในเรื่องของแรงงานนะครับ ซึ่งประเทศเราเนี่ยนะเรานำแรงงานต่างด้าวเข้ามา เราก็เข้าไปทำงานเลย เราไม่ได้มองเห็นถึงภาพรวมในการที่จะให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยนะ มี skill หรือกลุ่ม multi-skill ในเรื่องของการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะฮะ สิ่งที่ผมเห็นเป้าหมายก็คือ การทำงานของแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาในประเทศไทยณปัจจุบันนี้จะเห็นได้ชัดว่า กลุ่มที่เป็นระบบ SME คือ S กับ M เนี่ยนะค่อนข้างเยอะในงานของเรื่องโรงแรม ในเรื่องของรีสอร์ทในเรื่องของการบริการนะสิ่งเหล่านี้นะฮะ ก็ถ้าเราได้มีการพัฒนาให้ถูกวิธีและถูกต้องผมเชื่อว่า เราจะมีการทำให้บริษัทของเราเนี่ยเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาอย่างที่มีคุณภาพ แล้วทำให้ธุรกิจของในเมืองไทยเนี่ยดียิ่งขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพนะฮะก็เราจะพัฒนาทั้งคนไทยและคนต่างด้าวร่วมกันนะโดยมีมาตรฐานนี่เป็นมาตรฐานเดียวกันทำเหมือนกัน แล้วก็ทำให้ประเทศเราเนี่ยมีระดับของการพัฒนามาตรฐานแรงงานไทยเนี่ยกับแรงงานต่างด้าวเนี่ยสามารถที่ไปตอบโจทย์ให้กับลูกค้าที่เข้ามาในประเทศเราเข้ามาดูแลเข้ามาทำกิจการกับเรานะครับ สิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยอยากได้ก็ นี่แหละครับ การพัฒนาฝีมือแรงงานทั้งคนไทยและต่างด้าวครับ
ปัจจุบันแรงงานต่างด้าวเป็นแรงงานที่ต้องการใช้ในปัจจุบันมากๆในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยเฉพาะอุตสาหกรรมท่องเที่ยวค่ะ วันนี้บริษัท Top Job และบริษัท BR Corporation ร่วมกับอาชีวศึกษานะคะ ทุกภูมิภาคลงนามร่วมกันในการพัฒนา Upskill Reskill ค่ะถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่แล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาระดับชาติด้วยค่ะ บริษัท Top Job เป็นบริษัทนำเข้าแรงงานนะคะที่มีคุณภาพโดยได้รับการรับรองจากกระทรวงแรงงานค่ะ แล้วก็มีสำนักงานทางด้านการคุ้มครองของสวัสดิการแรงงานสังคมนะคะ ประกันสังคมวันนี้ก็มาร่วมด้วยค่ะ วันนี้เราถือว่าเราเป็นนิมิตหมายที่ดีในการร่วมมือกันค่ะ เราจะก้าวสู่การเป็นประชาคมอาเซียนโดยการพัฒนามาตรฐานฝีมือแรงงานกันค่ะ วันนี้เราลงนามร่วมกันนะคะ ในภาคีเครือข่ายรัฐและเอกชนค่ะ ขอให้ประเด็นวันนี้เป็นการลงนามที่สามารถขับเคลื่อนเรื่องของแรงงานมาตรฐานได้ ตามนโยบายของ สภาพัฒน์นะคะ แล้วก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 ค่ะ
เป็นโครงการที่ดีมากๆจริงๆนะคะ ถือเป็นการแก้ปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะสำหรับตอนนี้หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชนแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้นะคะ ผ่านทาง Facebook และ YouTube Channel รายการเกษตรช่อง 5 พัฒนาชุมชน รวมถึงสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตามที่ขึ้นหน้าจอค่ะ และตอนนี้คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการสดๆ ได้ทางเพจ Facebook TV5 HD ออนไลน์แล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง 10 นาทีทางช่อง 5 วันนี้ชัดและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ฟังวิทยุ มก. แล้วได้ความฮู้
ทั้งเรื่องการเกษตร เรื่องสุขภาพ อยากหื้อหมู่เฮาจาว